<coughs> ปิงเป่งปังโป้ง คลิปนี้มีแต่เสียงกรีดกรีดกรีดและก็กรีดโปรดลดเสียงหูฟังของคุณให้ดีก่อนรับชมคลิปนี้ ด้วยความหวังดีจาก kuroko kishira
อะ
เดี๋ยวนะ น่ารักเขาเป็นผีที่น่ารัก
เหงา
จำไว้ เอ้ยไม่ใช่เร็ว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 ฟึบฟึบฟึบไม่นะ
เกิดอะไรขึ้น
มันมีผี อยู่ใกล้ๆเรา
อือฮึ
มันดักจุดสปอนเรา
อือฮึ อือฮึ ปิง10,000
ครับ
อืม
เซนรีบๆมานะ เราหลบมุมรออยู่
มายังไงก็ไม่รอดอะปิง 10,000
โอเคมันวิ่งมาแล้ว
เรียบร้อย รู้เรื่อง
ผมยังไม่ตาย แต่ว่าผมไม่ได้วิ่งมาทางลูกศร แล้วผมก็หลงทางกับลูกศร
อ้าว
ว้าย โอเค ผมไปตามแล้วเซน
เออมันจริง
อยากกลับไปตอนนี้นะ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะดักจุดสปอนเราอยู่แน่เลยอะ
อืม
โอเค แล้วผมก็กดกลับไปแล้ว แล้วเมาส์ผมก็ขยับเยอะไม่ได้ หลบอยู่ในตัวเซน
โอ้
โอเค มันอยู่ข้างหลังเรา เดี๋ยวนะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ทำไมโหลดไม่ได้สักทีโอเคได้แล้ว ได้แล้วแต่ปิงเท่าไหร่อืม
เดี๋ยวนะ ไปเซนเราย้ายแบบกันก่อนเดี๋ยวนะ เซนเอียงเหมือนไมเคิลแจ็คสันเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่เอียง โอ้
ใช่ผมโดนวับมาแล้ว
นั่น
Thank you for using our limited time imaginary friend remote.
เย้
We hope you enjoy the next 2 days with your very own real, not so imaginary friend.
อ่าอยู่ไหนแล้วเนี่ยประตู7เหรอ
โอ้หวัดดีเซน ทำไมเซนมานี่ได้อะ
สวัสดีโดนวาร์ปมาแล้ว
ฮะ
อ๋อโดนวาร์ปมาโดนวาร์ปมา
เอ๊ะ นั่นนี่คน เซนผมเห็นผี
ที่อะไร
มันคืออะไรอะ
อ๋อ
เซนผมเห็นผี
สีแดงๆเหรอ
ใช่
แดงๆเหรอ
ใช่
ไปกดอะไรมา
เอ่อเซน ผมเห็นผี
ไปกดรีโมทแดงๆมาใช่ไหม
ใช่ ทำไม
โอเครู้เรื่อง
ทำไมอะ
ก็
เซน
มันถ้าไปกดอันนั้นมันจะไม่ต้องห่วงไม่ทำร้ายมันแค่เพื่อนนะ มันแค่เพื่อน
เออไม่
ที่เพื่อนร่วมเดินทางเฉย
เขาเป็นผีที่น่ารัก เขาเป็นผีที่น่ารัก
เหงา
จำไว้ เอ้ยไม่ใช่ เร็ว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  บอกคนอื่นอย่าหลุดอีนี่หลุดเอง
อะไรวะ <chuckles>
เอ๊ะประตู11แล้วเซน <laughs> ตกใจเพื่อนอุ้ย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 อย่าอย่ามองหน้าเพื่อนไว้มองหน้าเพื่อนสนิทของเรา <laughs> เราต้องมองหน้าเพื่อนสนิทของเรา
หน้าเพื่อนสนิท
เออเออเออสวัสดีเพื่อน <laughs> ช่วยด้วยตอนนี้เพื่อนสนิทอยู่ด้านหน้าเราเลย
Hey.
ครับ
เมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลย เสียเลือดไปนิดหน่อย
มีประตู2บาน ผมว่าประตูนี้เสียงแปลก
ได้ยินเสียงปะ
ๆโอเค โอเค
อ๋อเออ
เออ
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 ไม่ไม่ไม่มันจะบอกตัวนั้นไม่ใช่ Anchor ด้วยไม่ใช่ Anchor ปกติด้วย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวที่มันจะพยายามดึงเราจากตู้
ไม่เขาทำเรากลัวแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีนะเสียงเขาหวานมากเลย เราชอบเสียงเธอนะใครพากย์ให้หรอ เออไม่ทราบว่าใครพากย์เสียงให้หรอครับเสียงนุ่มมากเลย ผมชอบเสียงคุณมากๆเลยนะครับ
เออ <chuckles>
คนสวย
เออเพื่อนผมเปลี่ยนไป
นี่ไงเจอแล้ว มิสเกตาโซ เอกุเอกุ เวลอยากสิอยู่กับผู้คนบนดิน
Hello?
ยับ
อ้อ
なにですか เซ็นนำเลย
โอ้โฮมืด
ไม่ต้องห่วงไม่หลงแล้ว
ไม่ๆๆผมเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้
ฮะ
ว่าแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอออย่าไปโดนแสงนั่นเดี๋ยว ก็นั่นแหละรู้เรื่องหรือยังว่าถ้าโดนจะเกิดอะไรขึ้น
เซ็นฉีดแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ ว่า
แค่ แค่ได้กินลูกตะกั่วนิดหน่อย
<laughs> ลูกวิชาเศษลูกตะกั่วเข้าท้อง
อะ
ดำดิ่งสู่ความมืดมิดเซน
เออ ไม่นะเพื่อนผมหายไปอีกแล้ว
ดำดิ่งสู่ความมืดมิดไงเซน ดำดิ่งสู่ความมืดมิดอันไกลโพ้น
ไก่โพ้นจริง
เฮ้ยแต่ว่าบางทีการเป็นคนคงไม่ตอบโจทย์ในการเล่นเกมผีอะเซน
ก็มีความเป็นไปได้สำหรับคุณทำไมผมรู้สึกเมาส์แปลก
ให้เราลองเล่นเป็นลิงไหม
ๆโอเค ปลาหมึกอยู่ยันข้างในนี้เลยเหรอ หาคีย์การ์ดข้างนอก
อ้าวคีย์การ์ดอยู่ด้านนอกเซนคีย์การ์ดอยู่ลิ้นชักอันแรกที่เราเจอเลย
ผมกำลังจะบอกว่าลองหาคีย์การ์ดด้านนอกเลย
ก็เราหาให้อยู่ ผมหวังว่าการเล่นในครั้งนี้ผมจะถึงประตู50ครับ
แน่ใจ
ฝันลมๆแล้งๆเอ้ยฝันให้ไกลไปให้ถึงไงเซน
นะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เอ่อ
ป่ะ อู้ เหตุการณ์นี้มันดูคุ้น
เอ๊ะ
ๆฮะ
อะไร เชื่อใจได้ไหมประตูวันนี้
มันมีสะเก็ดไฟรั่วออกมานะเซน
ก็จริง เอาล่ะเราจะลองสุ่มดวงกันนะครับ
เฮ้ย ดวงเซนดีมากเลย เราแสดงว่าเราเป็น unlucky man ตัวจริงสินะ ครับไม่หายเดินตามหมาไม่โดนผีกัดแน่นอน
อะไรวะเนี่ย
สำนวนสุภาษิตเดินตามหมาผีไม่กัด
คือเราได้คีย์การ์ดแล้วนะครับแต่ว่า
รอไฟกระพริบไหมเพื่อน
อ่า
เซนคิดว่าไอเทคนิคที่ว่ามีไฟสะเก็ดไฟหล่นลงมามันช่วยได้ปะ
ลองเชื่ออีกสักรอบไหมล่ะ ผมพร้อมลองสุ่มดูนะ
เฮ้ย
ใช่
มามองกัน
ประตู40แล้ว no
ประตู40เราอีกแค่10ประตูเองอะ ชิกิจิกิชิกิชักกะอุปปะลุปปะอย่าทำอย่าเอาลิปไปจิอย่าเอาเล็บไปเจ็กทำ
เข้าไปแล้วอะ
พูดไม่รู้เรื่องอะเล่นเกมผีจนพูดไม่รู้เรื่องอะ
เออ ไม่อย่าเพิ่งบ้าดิ ตัวอะไรตัวผีทำไม
เมียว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  เมียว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  อู้ ผมเจอที่ไขคีย์การ์ดพิเศษด้วยแหละคุณเซนคุณรับมันไปเถอะอยู่กับผมคงอยู่ไม่ได้นาน
ใช้เอ้ยอะไรอ่ะ
เมียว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  เมียวเมียวเมียว
ตัวนี้เป็นตัว
เมียว เมียวเมียวโอ้โหกระพริบบ่อยเอ้ยโอ้โหเอา
สองตู้สองตู้ อ่า
ฮาจิเมะเอ๊ะใครอะ
ไม่ต้องสนใจมันเออเกลียดเขาวงกตอะ
ตาแดงแดงตาแดงแดงอย่าไปยะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่าเอ๊ะ
เออ ทำไมต้องเป็นเขาวงกต
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
สิ่งที่เธอทำ
เหนื่อย
อยู่
ทำไมต้องเป็นเขาวงกตอ่ะไม่ชอบ
อย่าเดินแบบเก๊กโกะดิ เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ด สวัสดีครับตาแดงมากเลยไม่ทราบว่าเป็นกูหรือเปล่าครับ
อย่าไป ไม่เขาเป็นโรคตาแดงหายาหยอดตาให้เขา
ไม่ ไม่ไงโฮชิเอเตโอชิเอเตโอ
อย่า
その仕組みを僕の中にโอ้ยสู้ชีพอะ
มืดอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้เหมือนเป็นผีรู้อนาคต เรารู้อนาคตว่าเซนจะต้องเล่นจบอย่างแน่นอน
ไม่ ต้องเจออะไรสักอย่าง เออ อันนั้นป้าที่เราตามหา ทางลงอยู่ไหน
อะไรหรอ
คิตตันเรามาตามหาคิตตันไงลืมแล้วเหรอ
เออไม่เห็นรู้เลยอะ
อ้าว
ดึก เฮ้ย
ไง
เซนแป๊บนึงได้ไหมเรา
เอ๊ะ อะไรอะ
ฮะ
อะไรวิ่งไปข้าง
Do you want to be a snowman?
ๆโอ้
<laughs> Come on, let's go and play.
โหประตูหลายชั้นเหลือเกินที่เราตามหาเนี่ย
เย้
ดึงเลย
เย้ ในที่สุด เย้ แล้วเซนเขาก็เดินไปเอาคิตตันอย่าง ผู้กล้า
<chuckles>
นึกว่าแบบว่าเป็นผู้กล้าจากต่างโลกเดินทางมา
ตายแล้ว
เซนไฟกระพริบ
อ๋อ แค่ทำเครื่องลัดวงจรนิดหน่อยพอดีไปดึงพลังงานคิตตันออกมาหน่อย
นิดหน่อยเหรอ แกใช้คำว่านิดหน่อยงั้นเหรอ
ใช่ นิดหน่อยมัน แค่พังนิดหน่อยนะเพื่อน
พังนิดหน่อยงั้นเหรอ
ไม่เขาเปิดสัญญาณเตือน
ใช่ปะใช่
ใช่โอ้
ไม่ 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 ไม่นะเซน
เออ วอมวอมเสียงเสียงวอม
ไม
นี่ทำไม่ ต้อง วอมวอม ทำไมต้องวอมวอม
ฮะ
ทำไมต้องวอมวอม
อะไรวอมวอม
ฉันวอมวอม
ฮะ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
มันเหมือนเป็นคำล้อเลียนอะ วอมวอม
เออไม่นะเซ
ทำไม อะ
น
เออ
ได้ยินตอนแรกผมได้ยินเสียงแล้วแหละแต่ว่าเข้าตู้ไม่ทันอะไม่นะเซน
แต่มาได้เจอขนาด นี้ <chuckles>
จะจบอยู่แล้วอะ
ไม่ ยังผมไม่ยอมแพ้เว้ย ไม่ยอมแพ้ <chuckles> คุณคิดว่าผมยอมเหรอ
ฮะเดี๋ยวนะ
คุณคิดว่าผมยอมเหรอ
เขากลับมาแล้วอย่าบอกนะว่าได้ใช้เงินแก้ปัญหาเหรอ ไม่นะเซนเรา
โอ้โหจบแล้ว มันมีประตู ซับสองเห
You guys see that?
รอ
That'll be you soon. Take care now.
ใครเยาะเย้ยเราอะตะกี้เนี่ย
เซบัสเยาะเย้ย
เซบัสทำไมเซบัสทำอย่างเงี้ย ไม่นะเราเห็นเซนนอนแองแมงอยู่
<chuckles>
<laughs> ไม่นะเซน
<chuckles>
<laughs> เราเกือบจะได้จบเกมกันแล้วเซน
ไม่
<laughs>
ไม่ใช่เราผม
ใช่ ผมแค่เป็นผีเกาะเบาะคุณเฉย
ขาดอีกหนึ่งโล
ๆฮะ
<chuckles> ขาดอีกหนึ่งโล
ฮะ ขาดอีกหนึ่งโลฮะ